หลังจากที่ฟ้าฝนทิ้งช่วงไปหลายวันลุงแพ้วก็สั่งให้เมียแกเตรียมข้าวห่อเนื้อแห้งใส่ย่ามเอาไว้ส่วนตัวแกก็นั่งตรวจเช็คปืนและกระสุนปากก็คาบมวนยาฉุนนั่งอยู่ที่นอกชานหลังจากที่เมียแกเดินเอาย่ามมายื่นให้แล้วแกก็สะพายและแบกปืนเดินลงจากเรือนตรงไปที่ป่าที่อยู่ไกลออกไปจากหมู่บ้านเกือบห้ากิโลเมตรระหว่างทางก็ได้พูดคุยทักทายกับชาวบ้านทั้งที่เป็นพรานและชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่ากว่าจะเข้าไปถึงจุดหมายบริเวณที่แกเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่เป็นประจำก็ล่วงเข้าเป็นเวลาบ่ายโมงด้วยการเดินทางในช่วงหน้าฝนนั้นยากลำบากกว่าช่วงเวลาปกติทั้งผืนดินที่เปียกชุ่มแฉะขึ้นไปบนลานหินก็ลื่นไถลหญ้าแฝกหญ้าคาก็แทงยอดชูชันขึ้นมาสูงราวเอวราวหน้าอกต้องระวังทั้งสัตว์ป่าดุร้ายและงูเงี้ยวเขี้ยวขอที่อาจจะหลบซ่อนอยู่ตามพงหญ้าที่เปียกชื้นโป่งดินเล็กๆที่มีทั้งช้างป่ากระทิงและหมูป่าชอบเข้ามาขุดคุ้ยกินดินโป่งอยู่บริเวณนั้นครั้งหลังสุดลุงแพ้วเข้ามานั่งห้างดักยิงหมูป่าได้ตัวหนึ่งเมื่อเกือบเดือนที่ผ่านมาก่อนที่ฝนจะตกหนักด้วยประสบการณ์ที่มีอายุอยู่มาได้ร่วมหกสิบกว่าปีลุงแพ้วสามารถที่จะคาดการได้ว่าคงจะไม่มีฝนตกลงมาแน่ในค่ำคืนนี้เมื่อไปถึงที่โป่งแกก็ปีนขึ้นไปอยู่บนนั่งห้างเดิมของตนเองซึ่งยังอยู่ในสภาพที่ใช้การได้เป็นอย่างดีตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนค่ำยังไม่มีสัตว์ป่าเข้าไปหากินอยู่ที่โป่งเล็กๆนั่นครั้งก่อนที่แกเข้ามาก็ไม่มีสัตว์มากนักที่เข้ามากินโป่งแต่แกต้องการเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นสัตว์อะไรที่ตัวไม่ใหญ่มากนักที่พอจะขนเอากลับไปได้หลงเข้ามากินโป่งไม่ว่าจะเป็นหมูป่ากวางเก้งหรือว่ากระจงแกนั่งมวนยาฉุนจุดสูบอยู่บนนั่งห้างไม่ได้รีบได้ร้อนว่าสัตว์ป่าจะโผล่มาให้ยิงเมื่อไหร่เมื่อตะวันผุบหายไปที่เส้นขอบฟ้าความมืดก็ลงมาปกคลุมจนมืดมิดมองอะไรไม่เห็นเสียงสัตว์ที่ออกหากินในช่วงเวลากลางคืนก็เงียบสนิทมีแต่เสียงจิ้งหรีดเลไลและแมลงปีกแข็งที่ส่งเสียงกรีดร้องจนแสบแก้วหูไปหมดลุงแพ้วยังคงนั่งรอเวลาอยู่อย่างใจเย็นอาศัยเพียงแค่แสงจันทร์สาดส่องลงมาก็สามารถที่จะยิงสัตว์ป่าที่เห็นได้แล้วผ่านไปจนถึงสองทุ่มสามทุ่มก็แล้วสี่ทุ่มก็แล้วยันตีหนึ่งตีสองก็ไม่มีแสงจันทร์สาดส่องลงมาแม้แต่น้อยมองขึ้นไปบนท้องฟ้ามีแต่ก้อนเมฆดำทะมึนที่แผ่ขยายปกคลุมไปทั่วทั้งผืนฟ้า ลุงแพ้วเริ่มมีอาการหงุดหงิดล้วงเอายาฉุนออกมามวนใส่ปากคาบแล้วก็จุดไม้ขีดพอแสงไฟสว่างวูบขึ้นแกก็ตกใจแทบช็อกไม่รู้ว่ามีใบหน้าของใครโผล่ขึ้นไปอยู่บนนั่งห้างรีบดึงสติของตัวเองกลับมาโดยเร็วคว้าไม้ขีดแล้วก็จุดไฟส่องอีกครั้งพอไฟสว่างขึ้นใบหน้าที่เห็นอยู่เมื่อครู่นี้ไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วลุงแพ้วคิดว่าตนเองนั้นคงจะตาฝาดก็เลยละจากความสนใจเรื่องนี้ไปจ่อเปลวไฟไปที่มวนยาฉุนที่คาบเอาไว้นั่งสูบยาฉุนอยู่ครู่หนึ่งจู่ๆก็ได้ยินเสียงสะอื้นไห้ดังอยู่ใกล้ๆหูก็เล่นเอาลุงแพ้วตกใจสะดุ้งสุดตัวอีกครั้งเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงของหญิงสาวความคิดเรื่องผีป่าก็แวบขึ้นมาในสมองเป็นพรานมาจนแก่เฒ่าป่านนี้แล้วแม้จะมีวิชาอาคมติดตัวอยู่บ้างแต่ก็ไม่เคยเจอเรื่องลึกลับโดยเฉพาะกับผีป่าผีภัยเลยแม้แต่ครั้งเดียวตอนที่เข้ามาในผืนป่าและปีนขึ้นมาอยู่บนนั่งห้างก็ไม่ได้ทำพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาหรือทำพิธีข่มป่าข่มภัยตามที่ได้เรียนรู้และสืบทอดต่อๆกันมาแต่อย่างใดลุงแพล้วหลับตาปีบริกรรมคาถาอาคมที่พอจะนึกและจำได้ความเข้มขลังยังพอมีอยู่บ้างมีเสียงกรีดร้องของนางผีป่าดังลั่นขึ้นพร้อมกับเสียงดังตุบอยู่ที่พื้นใต้นั่งห้างเมื่อเห็นว่าวิชาอาคมที่มีติดตัวอยู่พอใช้การได้ลุงแพ้วก็ลืมตาพยายามเพ่งมองลงไปเพื่อดูให้ชัดๆว่านางผีป่านั้นไม่สามารถที่จะขึ้นมาอยู่บนนั่งห้างร่วมกับแกได้อีกมองเท่าไหร่ก็มองไม่เห็นจึงได้ล้วงเอาไม้ขีดจุดแล้วก็โยนลงไปถึงได้มองเห็นว่ามีร่างของอะไรบางอย่างอยู่ที่ใต้นั่งห้างนั่นในลักษณะที่มันกำลังจะปีนป่ายขึ้นมาแต่สุดท้ายก็หล่นตบลงไปที่พื้นอีกใบหน้าที่เห็นเพียงแค่แวบเดียวจากแสงไม้ขีดเป็นใบหน้าของหญิงสาววัยไม่ถึงสามสิบปีแต่กลับมีลำตัวคล้ายกับสัตว์ป่าซึ่งสัตว์ป่าที่ว่านั่นก็คงไม่พ้นเสือเพราะเห็นลายพาดกรยวบยาบตอนที่มันเคลื่อนไหวลุงแพล้วรู้ได้ทันทีว่านั่นมันน่าจะเป็นเสือสมิงแม้จะไม่เคยพบเห็นมาก่อนตลอดชีวิตของการเป็นพรานมาจนแก่เฒ่าป่านนี้แกยกปืนส่องลงไปแล้วกระสับไกโป้งไวเท่าความคิดกระสุนปืนระเบิดตุมสะเก็ดไฟจากปลายกระบอกปืนก็สว่างจ้าด้วยความมืดมิดไม่รู้ว่ากระสุนถูกร่างของมันหรือไม่แต่ก็ได้ยินเสียงร้องสะอื้นดังขึ้นมาแทนที่จะเป็นเสียงร้องคำรามของเสือเพื่อให้แน่ใจลุงแพ้วแกได้จุดไม้ขีดแล้วก็ส่องลงไปดูอีกครั้งก็เห็นว่าเป็นร่างของหญิงสาวยืนร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ด้านล่างแงนมองขึ้นไปบนนั่งห้างทำให้จิตใจของพลานที่มีประสบการณ์มากอย่างลุงแพ้วว้าวุ่นสับสนว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นแน่ตกลงว่าหญิงสาวนางนี้เป็นเสือสมิงหรือว่าเป็นผีป่านางไพ แกล้วงเอากระสุนปืนในย่ามออกมาบริกรรมพร่ำบ่นคาถาอาคมอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็เป่าพรวดพรวดลงไปสามครั้งด้วยคำอธิษฐานขอให้วิชาอาคมของตนเองที่มีบังเกิดมีความเข้มขลังมากยิ่งขึ้นจับกระสุนปืนยัดเข้าใส่ไปในลำกล้องส่องลงไปด้านล่างแล้วก็สับไกทันทีท่ามกลางความมืดที่มองไม่เห็นสิ้นแสงเปลวไฟจากปลายกระบอกปืนลุงแพล้วก็หน้ามืดไปอีกครั้งครั้งนี้ไม่ได้ยินเสียงกรีดร้องจากหญิงสาวมันกลับกลายเป็นเสียงร้องของเสือขึ้นมาแทนลุงแพล้วแน่ใจแล้วว่ามันเป็นเสือสมิงไม่ใช่ผีป่านางไม้ที่ไหนแกรีบบรรจุกระสุนที่ลงอาคมเอาไว้อีกนัดใช้ไม้ขีดจุดส่องหาตำแหน่งของมันพอแสงสว่างวูบขึ้นก็มองเห็นร่างของไอ้ลายพาดกรตัวเคืองกระสุนอาคมเมื่อคู่นี้ทำได้เพียงแค่เลือดซิบๆที่กลางหน้าผากของมันลุงแพ้วไม่สนใจสับไกลั่นกระสุนออกไปทันทีสิ้นเสียงปืนก็มีเสียงร้องคำรามลั่นโดยความโมโหตามมาด้วยเสียงที่กำลังตะเกียกตะกายไอ้ลายพาดกรเสือสมิงนี่คงอยากจะปีนขึ้นมากระชากเอาร่างของลุงแพ้วลงไปฉีกกินให้สาสมแต่มันคงไม่สามารถที่จะปีนขึ้นมาได้ถึงได้มีเสียงหล่นลงไปดังตุบตั้งแต่แกบริกรรมคาถาอาคมครั้งแรกที่คิดว่านางผีป่านั่นหล่นลงไปจากนั่งห้างเมื่อคิดว่ากระสุนอาคมของแกไม่สามารถที่จะฆ่าเสือสมิงตัวนี้ได้มันก็คงจะปีนขึ้นมาบนนั่งห้างไม่ได้อยู่ดีแต่แกก็คิดถึงว่าหากว่าไอ้ลายพาดกรเสือสมิงนี่มันไม่ยอมไปไหนแกก็คงไม่มีทางที่จะลงจากนั่งห้างไปได้มีหวังต้องอดตายกันอยู่บนนั่งห้างนี่แหละเพราะด้วยสัญชาตญาณและธรรมชาติของเสือมันจะเฝ้าเหยื่ออยู่แบบนั้นไม่ยอมไปไหนจนกว่าที่จะล่าได้ลุงแพ้วหมดหนทางที่คิดจะทำอะไรได้ต่อก็เลยต้องล้วงเอายาฉุนออกมามวนแล้วก็จุดสูบเพื่อบรรเทาความเครียดเสียงฝีเท้าของไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันยังคงเหยียบย่ำวนไปวนมาไม่ยอมไปไหนอยู่ครู่ใหญ่ๆแล้วก็เงียบสนิทไปมันคงจะนอนหมอบรอให้เหยื่อลงไปหาผ่านไปเกือบชั่วโมงท่ามกลางความเคร่งเครียดของลุงแพ้วและการเฝ้ารอเหยื่ออยู่อย่างใจเย็นของไอ้ลายเสือสมิงแสงจันทร์ก็เริ่มสาดส่องโผล่พ้นยอดไม้ขึ้นมาพอมองเห็นอะไรต่อมีอะไรได้ถนัดลุงแพ้วแกก็ชำเลืองมองดูไอ้ลายพาดกรที่นอนหมอบอยู่ใต้นั่งห้างมันยังคงไม่ยอมไปไหนต่างคนต่างก็ใช้สายตาจ้องมองกันอยู่แบบนั้นกระสุนปืนที่เหลือลุงแพ้วกะเอาไว้ใช้ในช่วงเวลาที่ฉุกเฉินจริงๆยิงมันไปก็ทำอะไรไม่ได้ผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงระหว่างที่ต่างคนก็ต่างเผลอจู่ๆก็มีเสียงปืนดังระเบิดโตมขึ้นทำเอาลุงแพ้วสะดุ้งสุดตัวหันไปมองด้านล่างไปทั่วว่าเสียงปืนที่ดังอยู่ใกล้ๆนั่นมาจากตรงไหน พอก้มลงไปมองที่ใต้นั่งห้างก็เห็นไอ้ลายเสือสมิงนั่นกำลังกระเสือกกระสนจมกองเลือดอยู่มันพยายามลุกขึ้นร้องคำรามเสียงดังลั่นด้วยความเจ็บปวดหันไปมองฝั่งทางด้านหลังของนั่งห้างลุงแพ้วเตรียมที่จะพุ่งกระโจนไปทิศทางนั้นลุงแพ้วก็หันหลังขวับมองไปทิศทางเดียวกับมันถึงได้มองเห็นว่ามีร่างของคนยืนถือปืนจังก้าอยู่ลักษณะท่าทางอายุน่าจะวัยเดียวกันกับแกไอ้ลายเสือสมิงกระเสือกกระสนพุ่งกระโจนเข้าใส่พลานผู้นั้นก็เดินดิ่งเข้าหาพร้อมกับยกปืนสับกระสุนยิงเข้าใส่กระสุนพุ่งเข้ากลางแสกหน้าของไอ้ลายเสือสมิงจนหงายหลังพึงมันล้มลงไปนอนดิ้นพล่านอยู่ที่พื้นก่อนที่จู่ๆร่างของมันก็กลับคืนมาเป็นร่างของหญิงสาวที่ลุงแพ้วแกเห็นตอนแรกหญิงสาวนั่นสะอึกสะอื้นร้องไห้ทำให้พลานแปลกหน้านั่นมีสีหน้าสลดลงไปก่อนที่ร่างของหญิงสาวจะฟุบลงไปที่พื้นขาดใจตายคาที่จู่ๆร่างของมันก็กลับคืนเป็นร่างของเสือลายพาดกรอีกครั้งลุงแพ้วพูดคุยทักทายกับพลานผู้นั้นอยู่ครู่หนึ่งถึงได้รู้ว่าวิญญาณของหญิงสาวก็คือลูกสาวของพลานแปลกหน้าผู้นั้นเองที่ถูกไอ้ลายเสือสมิงฆ่าและลากมากินแกตามล่ามันมานานจนสุดท้ายก็มาเจอมันอยู่ที่นี่หากว่ามันไม่มานอนหมอบรอเหยื่ออย่างลุงแพ้วอยู่ก็คงจะตามล่ามันอย่างยากลำบากเพราะไม่รู้ว่ามันจะไปกบดานซ่อนตัวอยู่ที่ไหนที่ตามมาเจอก็เพราะว่าเสียงปืนของลุงแพ้วพลานส่วนใหญ่จะใช้กระสุนปืนยิงสัตว์ป่าเพียงแค่นัดเดียวก็สามารถที่จะล้มสัตว์ป่าที่ต้องการได้หากว่ามีนัดที่สองหรือนัดที่สามนั่นย่อมหมายความว่ามีเหตุการณ์ไม่ปกติเกิดขึ้นแกถึงได้ตามมาจนเจอกับไอ้ลายพาดกรเสือสมิงและสามารถที่จะฆ่ามันล้างแค้นให้กับลูกสาวของตนเองได้พูดคุยกันเสร็จพลานแปลกหน้านั่นก็เดินหายไปในความมืดปล่อยลุงแพ้วให้นั่งทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่บนนั่งห้างจนฟ้าสางแกก็รีบปีนลงมาแล้วก็เดินออกจากป่าบริเวณนั้นกลับไปที่หมู่บ้านทันทีโดยที่ไม่ได้ล่าสัตว์แม้แต่ตัวเดียวไม่สนใจกับร่างของไอ้ลายเสือสมิงนั่นเพราะเกรงว่าจะเกิดอาถรรพ์ต่างๆตามมาในภายหลังทุกครั้งที่เข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าในภายหลังลุงแพ้วแกต้องทำพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาใช้อาคมข่มป่าข่มภัยป้องกันภัยอันตรายของตนเองทุกครั้งทบทวนและฝึกฝนวิชาอาคมที่ได้รับถ่ายทอดมาจากพ่อและปู่จนให้มีความเข้มขลังเพิ่มมากขึ้นแม้จะแก่เฒ่าก็ยังไม่สายหากสามารถที่จะป้องกันตนเองให้พ้นภัยอันตรายได้ก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้จนแก่จนเฒ่าไม่ต้องไปตายโหงกลายเป็นผีไร้ญาติอยู่กลางป่า